สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจัดพื้นที่ร้านอัครพลเฟอร์นิเจอร์ ตรงนี้เป็นสาขาสุวินทวงศ์กรุงเทพมหานคร ร้านใหญ่สินค้าครบวงจร เหมาะกับการมาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่เราได้สำหรับการจัดสถานที่เรามาเริ่มกันเลย ทีมงานของเรานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะต้องขนย้ายนะคะประกอบติดตั้ง ดูสถานที่จัดวางนะคะ ดูองค์ประกอบโดยรวม และจากนั้นนะคะก็จะมายิงป้ายค่ะ ก็ทาง Image ของเราก็จะให้ป้ายนะคะสำหรับร้านค้าไปด้วย แล้วก็มี prop ตกแต่งด้วยนะคะ จัดออกมาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของภายในร้าน เดี๋ยวเราจะไปฟังความรู้สึกหลังจากจัดพื้นที่ค่ะ ว่าทางร้านเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
หลังจากที่ Image เข้ามาจัดพื้นที่ให้ค่ะทางร้านรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะแล้วก็ดูสวยงามค่ะแล้วก็จัดเป็นแบบเป็นโซนให้ลูกค้าดูเลือกได้เลยค่ะ
ฝากทางร้านช่วยเชียร์สินค้า Image ด้วยนะคะ
ได้
ค่ะและร้านไหนนะคะที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Image Furniture สนใจอยากจะจัดพื้นที่กับเราแล้วก็รับสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ หลังจากทำการจัดพื้นที่ก็สามารถติดต่อแอดมินหรือเซลล์ที่ดูแลท่านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าจะไปจัดที่ไหนติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ